สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่สวนลุงเสริมนะคะ สวนลุงเสริม สวนทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟสวนลุงเสริมนี้มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นที่โตแล้วก็นานมาแล้วนะคะ เนิ่นนานมาแล้ว ดูสภาพต้นนะคะ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ต้นใหญ่มาก แล้วก็นู่นมองสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟที่สวนลุงเสริมนะคะ ก็จะมีต้นใหญ่ แล้วก็ต้นเล็กๆที่เริ่มปลูกแล้วก็เริ่มให้ผลผลิตก็เป็นต้นเตี้ยๆนะคะ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นที่แบบต้นใหญ่ต้นสูงมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาไปชมนะคะ นี่ที่เห็นนี่ไม้ระยงระยางก็คือเอาไม้ไว้ค้ำยันกิ่งทุเรียนนะคะ กรณีเจอพายุฝน แล้วก็ต้นทุเรียนหักโค่น กิ่งทุเรียนหักโค่นนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็ยังมีลูกดกๆอยู่นะจ้าช่วงนี้ ช่วงนี้งานทุเรียนภูเขาไฟนะคะ งานผลไม้ทุเรียนภูเขาไฟผลไม้ของดีศรีสะเกษค่ะ ก็จะมีจัดอยู่สามช่วงด้วยกันนะคะ ก็จะมีช่วงแรกนี้ก็จะเป็นงานผลไม้ที่อำเภอกันทรลักษ์นะคะ ช่วงที่สองก็จะเป็นงานผลไม้ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ สิบสองถึงสิบเจ็ด มิถุนายน แล้วก็ช่วงที่สามก็จะเป็นงานผลไม้ของอำเภอขุนหาญนะคะ ก็ท่านใดที่อยากจะมาซื้อผลไม้ที่จังหวัดศรีสะเกษก็มาได้ในช่วงงานผลไม้นะคะ ในสามช่วงด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยววันเวลานะคะ เดี๋ยวก็จะได้ทยอยบอกนำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนะคะ คุณผู้ชมสำหรับเพลิน Channel ตอนนี้เข้ามาชมสวนทุเรียนของที่สวนลุงเสริมนะคะ มาซื้อทุเรียนสดๆหน้าสวนนะคะ แล้วก็เข้ามาเดินชมบรรยากาศของศูนย์ทุเรียนได้นะคะ ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะค่ะ นอกจากที่จะมีทุเรียนภูเขาไฟนะคะ คุณผู้ชม ยังมีมังคุดภูเขาไฟด้วยนะคะ นี่คือมังคุดที่สามารถปลูกได้มังคุดแล้วก็ลองกองนะคะ ปลูกอยู่ที่เดียวกันกับพื้นดินเดียวกันได้เลยสำหรับมังคุดแล้วก็ลองกองแล้วก็ทุเรียนภูเขาไฟ อันนี้คือลองกองภูเขาไฟค่ะคุณผู้ชมค่ะ มืดไปหน่อยค่ะ เดี๋ยวพาเดินลอดรั้ว ลองกองเพื่อไปดูทุเรียน ทุเรียน นี่ค่ะในการชมทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ต้องระวังศีรษะค่ะคุณผู้ชม ระดับเดียวกับศีรษะเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูต้นนั้น มีทุเรียนเต็มเลยที่ยังไม่ได้เก็บ หลายต้นเลย นี่ต้นเตี้ยๆ ต้นเตี้ยๆไหนดูสิเขาเขียนว่า เออรุ่น โอ้รุ่นนี้เราก็ชื่อดวงเป็นดวงมณี นี่เลยค่ะคุณผู้ชม รู้สึกตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีสวนทุเรียน แล้วก็ กินทุเรียนเป็นแล้ว ก่อนหน้านั้นกลิ่นมันฉุนมันแรงมากกินไม่เป็น ปัจจุบันนี้กินเป็นแล้วก็อร่อยด้วยนะคะคุณผู้ชม ทุเรียนทุเรียนจ้า ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ มืดไปหน่อยค่ะคุณผู้ชมในคลิปนี้ เรากำลังอยู่ใต้ต้นต้นทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียนที่สวนลุงเสริมค่ะคุณผู้ชม สามารถเดินเข้ามาเที่ยวชมในสวนได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจอุดหนุน ผลไม้ต่างๆก็อยู่หน้าสวนค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะขณะนี้กำลังนั่งอยู่กับลูกทุเรียนค่ะคุณผู้ชม นี่นั่งยองๆเลยนะคะ นี่คือทุเรียนจ้ะทุเรียนภูเขาไฟด้วย คุณผู้ชมคะนี่คือทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟสวนลุงเสริมค่ะ เป็นยังไงบ้าง พาคุณผู้ชมเที่ยวชมสวนภูสวนทุเรียนภูเขาไฟนะคะ แล้วก็มีผลไม้อื่นๆอีกนะคะ เราต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเพลิน Channel ในการเข้าสวนวันนี้เราเข้าสองสวนละ สวนอ่า นี่นี่คือสวนลุงเสริมนะคะ แล้วก็จะมีการไปสวนไหนนั้นอีก เดี๋ยวติดตามนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ